อยากจะยับจะโดนได้ เอาใหม่เอาใหม่ <coughs> Free Fire หายนะครับ Free Fire หาย Free Fire หาย เนื่องจาก ID ผมหายผมก็เลยลบ Free Fire แล้วตอนนั้นผมอยู่ rank Diamond ด้วย เสียปรเครื่องซักผ้าเป็นน้ำเล่นอีกอะวันนี้นะผมจะสอนทำกรอบแบบนี้นี่ในแบบ Please Donate นะ ฟังผมให้ดีนะหนึ่งผมจะสอนในแท็บเล็ต ในโทรศัพท์ก็ทำได้ ให้กดเพิ่มเติมตรงนี้ ภาษาไทยนะจะรอนรุ่งภาษาไทยกดเพิ่มเติม ของจอโทรศัพท์มันจะแบน แล้วก็จะของจอโทรศัพท์ต้องกดตรงนี้ มันจะแบนแบน ต่อมากดสร้างสรรค์ของโทรศัพท์จะแบนแบนมองไม่เห็นเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นของโทรศัพท์ แล้วก็จะเจอสร้างสรรค์กดเลยครับหนึ่งครั้งก็จะเข้าหน้านี้นะ ให้ทุกคนกดขีดสามขีดตรงใกล้ๆ home แล้วกดเคลียร์ท่อนด้านล่างปุ่ม home หนึ่งครั้งครับ อ่ะ และให้กดสถานที่ของเราสองครั้ง รอครับ โอเคก็จะมาหน้านี้ใช่ไหม มีตัวเลือกครับ คิดว่ามันจะผ่านแล้ว ให้กดขีดสามขีดเหมือนเดิมครับ ขีดตรงคำว่า dashboard เลื่อนขึ้นครับ เลื่อนขึ้นแบบนี้นะ เลื่อนขึ้นในโทรศัพท์ก็ทำได้ ก็จะเกิดคำว่า passet กดได้เลยครับ อ่ะแล้วก็คือจะเป็นของให้กด Cast a Part ครับ เลือกรูปภาพ สมมุติเสร็จแล้วครับ ตักเสร็จแล้ว แล้วก็ตั้งชื่อครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเสร็จแล้วครับ ต่อมาครับอธิบายนะบรึ๊บตึ๊บตึ๊บเสร็จแล้ว แล้วให้ทุกคนกด can a pass นะครับ can a pass แบบนี้กดสองครั้งตึ๊ดตึ๊ดเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนกด counting ครับ หรือว่าไม่ต้องกดก็ได้มันจะเด้งมาด้านหน้า ให้ทุกคนกดตรงนี้นะครับ passet ที่เราสร้างใหม่ๆนะครับ passet ที่เราสร้างใหม่ๆ อ่ะ แล้วก็กดขีดสามขีดตรงนี้ dashboard ตรงนี้ กด sell ครับ กด sell พอกด sell แล้วก็จะเจอตรงนี้ ให้เปิดปุ่มตรงนี้ให้เป็นสีฟ้าก่อน แล้วก็ตั้ง Robux ได้เลย แล้วก็กด
กินแค่นี้นะ เพราะว่าดึกแล้ว
กด save change
ต่อไปต้องกินน้ำเปล่านะ
ต่อมาแล้วก็กดขีดออกตรงนี้ได้เลยครับกด
โอ้ย
แล้วก็จะตั้ง Robux ให้ แล้วเราก็จะเข้า map นี้ดูเนี่ย
อือฮึ
ไอนะครับ วิธีดู Robux ที่เราจะได้ใน Roblox เลยหนึ่งกดตรงนี้ครับ ตรงนี้ใกล้ๆกดช่อนนะครับ กดตรงนี้โอเคนะอันนี้ก็คือยอดที่เราจะได้พรุ่งนี้ แต่ว่าทุกคนมากดตรงนี้มองง่ายกว่า กดตรงนี้ปิ๊บปิ๊บปิ๊บกดตรงนี้ กดรอรอรอเนี่ยเราจะเป็นลูกสาวนะรอ ผมก็ไม่ค่อยดีมาก ก็จะเห็นตรงนี้ Robux ที่รอดำเนินการครับ Robux ที่รอดำเนินการ สมมุติ Robux ที่รอดำเนินการ3 Robux นะ3 Robux ปุ๊บ เราก็จะได้9 Robux ตอนนี้ยอดรวมของผมร้อนผมมี6 Robux ครับ ผมจะได้อีก3 Robux ครับ โอเค ก็สอนเพียงเท่านี้นะ โอเคนะครับ แล้ว กิจกรรม Roblox หมดยังเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ตอนนี้ เกม The Game จบลงไป ตอนนี้นะครับกิจกรรม Roblox หมดสิ้นเรียบร้อยครับ ก็ฝากกดติดตามช่องผม ช่องเป็ดน้ำให้ถึง50 กว่า <coughs> วิวครับ การกดติดตาม ผมจะได้ไลฟ์สดครั้งแรก เพราะตอนนี้เดี๋ยวผมจะ เข้าไปใน YouTube ให้ดู <coughs> โหจอเปียกเป็นน้ำเลย เนี่ยเอ้ยอย่าดู เดี๋ยวครับ ให้กดรูปบวกเนี่ยผมกด คุณสมบัติ อย่าลืมกดติดตามให้ ว่าตอนนี้ผมเหลืออีกแค่หนึ่งคุณสมบัติครับ ชิบหายเลย ชิบหายแล้วเรา ชิโจโรเจเล่ โอเคครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับก็ขอบคุณครับทุกคน